เนาะทั้ง เลขวิ่ง ตัวเด่นเนาะแล้วก็ อ่าเลขจับคู่เนาะเลขจับคู่แล้วชุดโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ที่ผมคัดให้สี่คู่เนาะตัวรองตัวหนึ่งอ่า
ค่ะ แม่นค่ะ
ที่ว่ามีอย่างละสองคู่เนาะมันก็บ่หลายหรอกครับขั้น
จ้ะ กับสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออนสาวอุดรแฟนเพจออนพาโชค ชาแนล ออนพาโชคเนาะคะเนาะมื้อนี้แอดกสิพามาตามแนวทางเซียนเอคือเก่าเหมือนเดิมมื้อนี้ก็ได้มาอยู่ที่บ้านเซียนเอกันแล้ว เดี๋ยวเฮาไปตามแนวทางเซียนกันได้เลยค่ะ กับสวัสดีเซียนเอค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นจังไดแน่นอนค่ะเนาะแนวทางเซียนรอบนี้
กำลังสิลงให้ครับกำลังสิลงให้
ค่ะ ค่ะ
ชุดประกบคู่แล้วก็หมดไอ้รอบที่แล้วลงชุดวิ่งให้แล้วเนาะตัววิ่งตัวเด่น
แมนค่ะ แมนจ้ะ
อ่ารอบนี้ก็สิมาลงไอ้ชุดชุดประกบคู่ไอ้ชุดเต็มเนาะสิลงชุดเต็มให้เด้อ
ค่ะ ค่ะ
ก็สิลงไปน้ำเฮาก็สิเว้าไปน้ำโลมก็สิ อ่าแนวแนวหรือ บอกวิธีไปน้ำเนาะ
ค่ะ
รอบที่แล้วเฮาก็ผ่านนะครับเนาะทั้ง เลขวิ่ง ตัวเด่นเนาะแล้วก็ อ่าเลขจับคู่เนาะเลขจับคู่แล้วชุดโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ที่ผมคัดให้สี่คู่เนาะตัวรองตัวหนึ่งอ่า
ค่ะ แมนค่ะ
ที่ว่ามีอย่างละสองคู่เนาะมันก็บ่หลายหรอกครับขั้นคนคนจับเป็นเนาะก็จับตามแนวทางขั้นเพราะว่าผมให้หาคู่ก็จริงคือผมว่าซุซุงวดนั่นแหละเฮาเอาหลักเอาหลักนี่มันหาคู่มันมีสนี่หลักนี่หาคู่มันมีสนี่แล้วผมก็มาตัดให้สี่คู่สุดท้ายโค้งสุดท้ายเนาะ
จ้ะ
ก็ เอ่อเข้าไปที่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะให้เบิ่งเอาเพราะว่าโค้งสุดท้ายผมให้สี่คู่ก็จริงแต่
ค่ะ
ฝั่งละสองคู่แค่นั้นเด้ครับเนาะมันก็มี มันก็มีฝั่งละสองคู่สามก็มีอยู่แค่สองคู่อ่า
เด่นให้มาสองตัวก็คือว่าตัวหนึ่งเซียนเพิ่นสิให้สองคู่เนาะค่ะเนาะ
แมน แมนผมพิตัดเลียให้เลียสองคู่เนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เยอะขั้นผู้ใดเบิ่งเป็น ขั้นผู้ใดมักสามก็เอาใส่สามนั่นขั้นผู้ใดมักเก้าก็คือเอาใส่เก้าตามที่ผมว่าก็จะมีเก้าแค่เก้าศูนย์กับเก้าแปดก็แค่นั้นสองคู่แค่นั้น
ค่ะแม่นค่ะ
เนาะ สามก็สิมีอยู่สามอะไรอย่างกันนะ สามนั่นงวดที่แล้วน่ะผมให้ไปนะ
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝาก
สามศูนย์กับสามแปด
กดไลค์กดแชร์นะคะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำแน่เนาะค่ะเนาะ
อืม เลขมัน เลขมันเข้ามาที่สามศูนย์เก้านาะครับเนาะแต่มันก็โอเคเข้ามาเบิดทุกตัวเลยเนาะเพียงแต่ว่ามันแยกตำแหน่งกันสิผมให้ไปที่เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ก็เข้าไปที่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะรอบที่แล้ว ถือว่าผ่านเลขวิ่งตัวเด่นตัววิ่งเข้าก็เข้าไปที่สามกับเก้ามาทั้งสองตัวเนาะคือผมว่าล่ะถ้า บางงวดมันสิเข้ามาจังซี่ล่ะเข้ามาทั้งสองตัวแล้วก็เข้าเบิดทุกตัวพร้อมมันสิเป็นจังซี่ตามที่ผมบอกทุกว่าทุกคลิปทุกคลิปนั่นแหละที่ผมแบ่งปันแนวทางไปให้พ่อแม่พี่น้องกันได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือผมว่าล่ะเลขก็มีเขามีรูดช่วงนี้มันก็คือว่ามันเข้าก็ให้เฮาพิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ว่าสำหรับผู้เพิ่นชื่นชอบหรือว่าผู้เพิ่นติดตามหรือติดตามตลอดนั่นแหละครับเนาะก็ขอขอบคุณพี่น้องเมียพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับเนาะที่ว่าติดตามกันมาเรื่อยๆเนาะที่ไว้วางใจที่ผมวางแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง เฮาได้ไป ไปซื้อไปหาเนาะไปลงทุนกันเนาะ เพื่อได้ พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลาได้ค่าปลาดอกปลาทูไปเสร็จแล้วเนาะสำหรับผู้คนมักเนาะแต่สำหรับตัวเลข
จะได้ก็เป็นเพียงแนวทางเลยค่ะเด้อแนวทางกับมีเขามีหลุด
อ่า
ผู้ใดเขามาแล้วก็มากระจัดคัดกระพาน ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะเนาะ
ครับ อ่ารอบนี้ได้ยินพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ว่าสัญจรที่บ่สัญจรใช่ก็บึงกาฬบ่
สัญจรบึงกาฬ
แม่นบ่ อ๋อสัญจรบึงกาฬคือเอาเหรอครับสัญจรก็ได้ แต่ที่แน่ๆแต่แต่ผมติดตามมาขั้นสัญจรนี่ส่วนมาก ถ้าเป็นเลขสัญจรเนาะเลขที่มันจะติดมาตลอดนี่คือมันจะมีอยู่สามตัวหลักๆก็คือมันจะมีสามมีสี่มีหกแค่นั้นแหละ แต่รอบนี้ผม ได้เลขวิ่ง บังเอิญมัน ได้ไปสามกับหกพอดี นั่นแหละคือผมว่านั่นแหละ ก็ ไปตามนั่นตามอันนี้ผมก็เฮ็ดไปตามสูตรคำนวณแล้วก็รอบนี้ ผมก็บังเอิญมาได้เด็กวิ่งตัววิ่งตัวเด่นเฮาก็ได้ที่ไปที่สามกับหกพอดีแต่ผมคิดว่ายังไงก็ต้องมาเหมือนเดิม แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาคู่กับอะไรเนาะให้เฮาคอยติดตามเบิ่งว่าผมจะจับคู่ให้ตัวใดถือใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่แล้วผมก็โค้งสุดท้ายคือผมคือเก่าหั่นละอีก สามสี่ วันก่อนหวยจะออกเดี๋ยวผมจะมาลงโค้งสุดท้ายอีกผมจะมาตัดให้มันเหลือหน่อยก็เก่าอีกคือเก่าครับอ่า แล้วผมก็ สิลงให้เนาะไอ้มื้อนี้ผมสิลงไอ้ชุดชุดเต็มให้เนาะชุดวิ่งผมก็ลงให้ให้ไปแล้วแล้วผมก็จะชุดเต็มให้แล้วผมก็สิได้ว่ามันสิไปคู่กับตัวใดแน่ตัวใดแน่เนาะสำหรับชุดชุดเต็มเนาะครับเนาะอ่าผมก็สิลงไปนํเนาะ ผมสิลงให้สดๆคือเก่าหั่นล่ะ
ประกบสดๆเลยปะคะเซียน
แม่นก็คือสุงวดนั่นแหละครับสุงวด
ค่ะประกบสดๆให้ เอฟซี
แม่น
ได้เบิ่งเลยเนาะ
หนึ่งมิยอเนาะ
สดๆเลย
ก็สัญจรมันก็คือคือเก่าแหละครับสัญจรมาสัญจรก็ได้คือผมว่าแหละมันบ่ได้ เกี่ยวกันหรอกถ้าเลขแกเข้ามันก็เข้า
แนวทางเซียนรอบที่แล้วเขาทั้งสองตัวเลยบ่เซียน
เข้าทั้งสองครับ
อือหื อย่ามเขากับเขาจนเป็นตะยานเนาะเซียนเนาะ
แม่น
สามกับเก้าตัวเด่นเดินดีมากทั้งสองตัวเลย เกือบเข้าฮอดสามตัวเนาะเซียนสามศูนย์เก้าเนาะ
แม่น
สามศูนย์เก้าศูนย์เนาะจับใส่กันประกบหน้ามาหมดเลย คือว่าล่ะเซียนมันก็เฮ็ดไปตามสูตรเนาะค่ะเนาะ
มันเป็นเลขสูตรก็ให้ไปตามสูตรนั่นแหละ
ค่ะ เฮ็ดไปตามสูตร
อืม
สูตรมาจังซี่ก็เฮ็ดจังซี่
เพราะผมสิบ่นี้ พวกนี้ออกจากสูตรแล้วครับคันเวลามันเข้าก็เข้าเนี่ยมันเป็นช่วงเป็นช่วงสิล่ะ
ให้คุณพ่อคุณแม่ เอ ฟ ซี ไปพิจารณาเบิ่งเอาเนาะ
พิจารณาเบิ่งเอา
เอาไปเปรียบใส่แนวทาง
เวลาเราไปลงทุนเราก็ไปพิจารณาเบิ่งเอา เพราะว่าความตัดสินใจอยู่กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะบ่ได้อยู่กับผมผมเฮ็ดออกมาแล้วก็เป็นแนวทางแล้วก็เอามาแบ่งปันแล้วก็ลงทางช่องให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขคือว่าล่ะแล้วแต่ผู้มักเนาะผู้บ่มักก็ ก็บ่เป็นหยังเนาะสำหรับผู้เพิ่นมักก็ผู้เพิ่นติดตามมาเรื่อยๆเพิ่นสิฮู้ดีเนาะครับว่าว่าว่าในตัวเลขที่ผมลงให้นี้ มันมันเป็นจังใดจังใดจังซี่นะ เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิรู้ดีเนาะสำหรับผู้เพิ่นติดตามมาเรื่อยๆ ครับ ได้มาแล้วครับ ก็
เรียบร้อยแล้วบ่คะเซียน
แม่นเรียบร้อยแล้วมันก็บ่ได้นั่นดอกก็เฮ็ดให้ตลอดจังซี่ล่ะเพราะว่าผมก็คำนวณตัวเด่นไว้แล้วก็ตัวประกบคู่ผมก็เฮ็ดไว้
ประกบสดๆ จ้ะ ค่ะ
เรียบร้อยเพราะว่าแล้วก็เอามาลงให้เขียนให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งสดๆนี่ล่ะคือทุกงวดนั่น
แสดงว่ามื้อนี้เนาะคะเนาะมื้อนี้คลิปนี้เซียนก็สิให้ เบิ่งไปพร้อมชุดเด่นแล้วก็ชุดประกบคู่ไปเลยเนาะเซียนเนาะชุดเต็มเนาะ
แม่นชุดประกบคู่เราโค้งแม่นชุดเต็มแล้วก็โค้งสุดท้ายคือผมว่าทุกคลิปคือทุกคลิปทุกงวดนั่นล่ะผมก็สิไปลงให้อีกก่อนหวยออก สามถึงสี่วันเนาะ
รอโค้งสุดท้ายสี่หางแม่นบ่เซียน
แม่นสี่หาง
อันนี้ชุดเต็มให้
ชุดเต็มชุดเต็ม
เอฟ ซี เอาไปหยิบไปจับสลากเบิ่งก่อนเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลเบิ่งก่อนถ้าถ้ามีตัวมักตัวชอบเนาะค่ะเนาะ
แม่น ครับ
จังใดก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดถ้าผู้ใดชื่นชอบก็จังค่อยไป เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะไปพิจารณาเบิ่งเอา อ่ะสำหรับมื้อนี้เซียนก็พร้อมแล้ว ให้แนวทาง
ครับ ก็ชุดเต็มของเฮาเนาะผมได้มาสามมันมีอย่างเงี้ยเนาะ แค่ในหาคู่นะ
ค่ะ
ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเอาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็หกมันมีอย่างเงี้ยเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเอฟ
ค่ะ
ซี พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ
พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะเด้อ
ผมก็มาเป็นแนวไอ้เฮ็ดออกมาแล้วเป็นแนวทางแล้วก็มันได้มาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮานี่แหละเนาะ
ค่ะ
ให้มาเบิ่งมาชมกันเนาะครับผู้ใดบ่ทันก็แคปไว้
ค่ะ
หน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็บ่มีอย่างไรคือผมว่าหั่นล่ะ คือคือทุกงวด อันนี้ก็คือ บางคนนะมันอาจจะบ่เห็นนะครับเนาะอันนี้ตัววิ่งเนาะสำหรับตัววิ่งกับอันนี้นะครับเด้อแค่เบิ่งเอา
จ้ะ ตัววิ่งตัวเด่นเด่นเดินดีเนาะค่ะเนาะ
เด่นเดินดี
จ้ะเด่นเดินดี
ครับ นี่แหละ
โอเคนะคะเนาะชุดเด่นเดินดีของเซียนเองวดประจำวันที่หนึ่ง มิถุนายนนะคะเนาะไผพอเห็นก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะเด้อ ค่ะ ขอบคุณเซียนเอ หลายๆขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เขามารับชมรับฟังนะคะเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้เซียนเพิ่นก็ได้มาให้ชุดเต็ม แล้วก็ตัวเด่นเดินดีกับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ไปแล้ว ส่วนคลิปหน้าก็ถ้ารอเบิ่งโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเซียนเนาะ
แม่นโค้งสุดท้ายผมมีตัดให้เหลือสี่คู่
ค่ะสี่สี่หางโค้งสุดท้าย
ครับ ครับ
เดี๋ยวรอเบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมือใดจังใดก็ค่อย
แม่น
อ่ากดรอไว้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
สำหรับมื้อนี้แอดกับเซียนต้องขอลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ